อ้ายพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยผู้ขาแหน่
นะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บเบิ่งดู อือหือชาชา มาดามชอบแบบนี้แหละจ้า แซ่บมาดู อันนี้เด้อจ้า อันนี้ลูกหม่อน นะคะโอ้ยแดง อย่างว่าเป็นตาแซ่บแท้ มาดามกิน เนาะ อันนี้บักม่วง
ตาสวง กินเบียร์บ่
อ๋อส้ม
มันแล้วมันลดความส้มบ่ได้แบบว่าส้มปี๊ดเด้มันเอาแซ่น้ำเกลือ
เนาะ แซ่บ
ตะลิ่งปิงอะถ้ามากินของฉันน่ะกินบ่ได้ดอกกินได้สองมื้อก็พี่กินแล้ว
อันนี้ตะลิมปิง ป้าตะลิมปิงนะบงดู
ตะลิ่งปิงมัน
ข้าเจ้าเอ้ย
ก็ต้องมาแซ่น้ำเกลือ
พวกใส่น้ำปลาหวาน นี่ไง
ถ้าเครื่องมันครบเลยทั้งเส้นน้ำปลาหวาน
อืม แซ่บ
เป็นผู้ชายมากินส้ม
แม่ใหญ่นกเหรอว่า เป็นผู้ชายมากินส้มพะนะ ผู้ชายอย่างคะสาว
คือจังอ้ายเฮาน่ะก็ว่ากินส้มเสียน้ำปลาแดกเป็นกระปุก
อันนี้ นี่ค่ะ บักม่วงเลยครับ ปลาแดก ปลาแดก เนี่ย บักเมา บักอะไรอย่างกับ
บักมอน
บักมอน บักมอนนะจ๊ะ น้ำจิ้มโยดลงนะ ครับ แซ่บคักอย่างว่าแซ่บแถม พี่น้องเอ้ย แซ่บคักหลาย คนลุก ตะลิ่มปิงอีกจักกันนะแซ่บครับตะลิ่มปิงกันได้ มึงดู สวยสวยมึงดูพี่น้องเอ้ย แหงอยากนอนสละ สวยจวยจวยมึงดู เนี่ย อ๋อตะลิ่มปิงเนี่ยว่าถือว่าสุดยอดนะคะ แซ่บ ขนลุก บักหม่อนด้วยเนี่ย หวานด้วยเนี่ยบ่หวานปานใด น่ะพวกน่ะ แซ่บเด้ สะออนสะออนบักหม่อน ไฮเตอร์เบอร์รี่ แม่นติหึ เขาเป็นบักอิหยัง ลูกหม่อนลูกหม่อน ลูกม่อนม่อนเลี้ยงไหมน่ะแหมพี่น้อง แม่นบ่พี่นก
แม่น ลูกใบหม่อนที่ปลูกไหม
ลูกใบหม่อนที่เขาเอาไปเลี้ยงไหมน่ะแหม
แม่น
ขนลุก บักม่วงได้บัดนี้ บักม่วง แจ่วปลาแดก
อ่างสิ
ข้าม อืม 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 เอาสิ อีกจะกันนะ ตะลิ่มปิง